ครับจะมาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีส่งอีกนะครับอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหยอดข้าวเครื่องหยอดข้าวนะครับใส่รถไถนาเดินตามนะครับเป็นเครื่องหยอดข้าวหกแถว ครับจานคู่บูธนะครับตัวนี้เป็นบูธเดินตามนะครับ จานคู่บูธแปดนิ้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขากบ ดินไปปิดเมล็ดข้าวนะครับ ถังก็บรรจุข้าวได้ไม่เกินสิบกิโลนะครับตัวนี้ หน้ากว้างก็อยู่ที่หนึ่งเมตร สามสิบเซนนะ ระยะห่างระหว่าง อ่าขาก็อยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับระยะห่างของต้นข้าวก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนได้นะครับ
อันเนี้ยใช่หรอ
ช่างกำลังเช็ค ให้ลูกค้าอยู่นะครับ ราคาเครื่องหยอดข้าวตัว หกแถวจานคู่แบบบูธนะครับตอนนี้ก็เป็นราคาลดโปรโมชั่นนะครับจาก หนึ่งหมื่น บาทนะครับตอนนี้เหลือ เก้าพัน บาทนะครับ ก็ไม่รวมค่าส่งนะครับก็จะส่งให้ลูกค้านะครับที่ อำเภอลาดยาวนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ไปตัวไหนล่ะ
ครับ ก็กำลังเช็คให้ลูกค้านะครับ นะครับก็เตรียมส่งไปรษณีย์นะครับเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องหยอดข้าวนะครับ อ่าก็สามารถติดต่อได้ที่ทางเพจนะครับจะมีเพจ ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับแล้วก็เพจร้านคณะทรัพย์การเกษตรเลิงนกทานะครับ ถ้าไม่สะดวกติดต่อเข้ามาที่ทางเพจ Facebook ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรได้นะครับ อ่าเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับศูนย์ แปด หก เก้า หก สอง หก หนึ่ง หก หนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับมากเลยนะครับที่ไว้ใจสินค้าของทางร้านเรานะครับ อ่าก็ขอบคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ขอบคุณครับ